อ๋อเขาเริ่มแบบ เบาๆแล้ว บ้าบิน เฮ้ยเนี่ยขนมอันนี้อร่อยนะ ขนมแบบขนมต้มอ่ะ ด้านนี้มีแบบขนมของกินต่างๆนานา คือตอนนี้มันก็ตกแต่ว่ามันก็จะเบาๆลงมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะมีแบบร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรอยู่ตรงนี้ นี่ยำนะครับร้านยำร้านกุ้งร้านอะไรโอ้โหใหญ่มากร้านนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินเพื่อแบบคือมันตกแรงไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็หยุดนะเรารีบเดินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกหนักกว่าเดิม โอ้นี่ไง ไก่ย่างนะฮะ ไก่ย่างอุดร โอ้ดูของกิน นี่ฮะนี่ก็มีแบบว่า เฮ้ยข้าวหมกไก่ โอ้ น่ากินมาก อุ้ยแมลงทอดหอมมากอะ แมลงทอด แต่ก็ยี่สิบ มาเดินนะว้าวอันนี้ชิ้นละสิบบาท อุ้ยสิบแถมหนึ่ง ถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเดินมาที่นี้ว่ามีอะไรอีกอ๋อนี่เขาแบบว่าเชื่อมกับถนนนี้เลยเชื่อมกับ
สำนักงานเขตคลองสานขอเชิญ
ทางไปแบบ ทางไปไอคอนสยามอ่ะ
คนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติดเขตของ
นี่ อุ้ยไก่ ไก่ย่าง
ระหว่างวันห้างท่าเรือข้ามฟากเฟอร์รี่ห้างโรงงานเป๊ปซี่เก่าเขตคลองสานกรุงเทพภายในงานพบการออกร้านค้าจำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าราคาถูกจากโรงงานลดยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมเลือกซื้อของกินของใช้
สวนป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับ อันนี้คือทอดมันกุ้ง อ๋อนี่นมถ้วย อ๋อร้านขนมถ้วยสามสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวแบบเยอะมากเลยนมถ้วย ด้านนี้ก็มีแต่ว่าแบบด้านนี้มีนิดนึง อันนี้เฉาก๊วยเฉาก๊วยช่างกังราวอร่อยนะทุกคน
ของฝากมากมายอาหารอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังออกร้านเต็มพื้นที่แจกฟรีทุกวันคูปองมูลค่า
อืม ไป นมถ้วย
ยี่สิบบาทสามารถซื้อสินค้าภายในงานได้ทุกชนิดชมกิจกรรมการแสดงของเด็กนักเรียนในพื้นที่เขตคลองสานชมฟรีละครลิงประจิตโชว์ในวันที่
สามสิบห้าบาทใคร ใครชอบกินนมถ้วยมากินร้านนี้ได้นะอร่อยอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินต่อ คือฝนตกไงวันนี้ วันแรกฝนก็ตกเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวเดินย้อนกลับไปทางนี้นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เรา
สิงหา
เดิน
พลาด
เนี่ยเมื่อสักครู่เราเดินมาทางนี้เดี๋ยวเราเดินยาวๆตรงนี้หุยอันนี้กะเพรา
เสริมกีฬาต้านยาเสพติดเขตคลองสาน
กะเพราหมู กะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบ อ่าเนี่ยเอ้ยอันนี้ขนมลา ปักใต้แม่สมจิตนะครับ นี่บรรยากาศแบบ งานก็ ร้านค้าก็จะประมาณนี้เออนี่ มีลูกชิ้น
อนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องท่านใดที่มาเดินเที่ยวงานนะครับ
โอ้
พี่น้องท่านใด
ทาโกยากิ
งาน ทำถุงสีเขียว
ขนมเบื้องอ้อมน้อยนะครับโอ้น่ากินมากเลยนะขนมถังแตกขนมเบื้องนะครับ
ลองดูสักนิดหนึ่ง
ด้านนี้
แจ้งว่าในถุง
โอ้ยขนมจีน นี่แบบโอ้ขนมจีนแบบอลังการมาก ขนมจีนน้ำเงี้ยว ก๋วยจั๊บน้ำไตปลาน้ำยาใต้อะไรฮะ
ใครเป็นเจ้าของ
เยอะแยะเลยด้านใน
ว่า
มีหลายอย่าง
อะไรบ้างนะครับ
โอ้